เอาครูชอบมาเด็กๆเนาะ
อ๋อเก็บห้องนี่เหรอ เก็บอะไรอ่ะ
เออแต่ครูชอบกับเด็กๆนะ
ได้ไหม
เอาพี่ทำไมไม่
โอ้วะ
โอ๊ย เก็บอันนี้เหรอ พี่บิ๊กเก็บอะไร พี่บิ๊กทำงานอยู่
ของรักได้ดูรักด้วย เพื่อที่ได้รับมือดิเขาเจ๊บอกเนี่ยเราเรียนที่ไหน
อันนี้ก็จะไม่เก็บ
บอไฟมันแบบนี้
อันนี้ต้องเก็บ
นี่ดิ นี่อันนั้นนั่นแหละเอาไว้เขาใช้ ตั้งไว้นั่นแหละ
อันนี้เอาไว้ ห้องขยะเนี่ย
ไม่บอกแค่ไป
ห้องขยะ
กุญแจมีล็อกอยู่นะห้องเดี๋ยว
กล่องขยะ
มาได้เลยเอาของมาได้เลย
เดี๋ยวอันนี้ไปทิ้งก่อนนะขยะอยู่ที่ไหนอ่ะ
โซฟาไว้นั่นแหละก่อน
นี่ บอดยกห้องให้เลย
ยกห้องยกโต๊ะให้เอี้ยเก้าอี้นี่เป็นหมื่นนะนี่โต๊ะก็หลายหมื่นนะนี่
ยกให้หนูเหรอพี่ ยกให้หนูเหรอ
มึงมาทำไหมล่ะ
ขอบคุณนะ
มึงไหม
ยกให้ทีม
เอา
พี่เลือกห้องดูเนี่ยใช่
ห้องหรูมาก
ห้องหรูมาก
ห้ามรกนะคะ
ครับ
พรุ่งนี้เช้าก็คือลงแล้วแหละคิดว่า
สะอาดในวันเดียว ยอม
น่าจะใช่
ของทีมไทย
ไอ้
ทีมตัดต่อ
ตู้นั้นเอาใส่ก้อนนั่นแหละเช็ดฝุ่นออกแล้ว
อ๋อนี่ใส่กล้องไว้เลยครับ
สุดยอดเลย
เดี๋ยวครับใส่กล้อง กล้องไว้นี่
แล้วตู้ใส่กล้องเราอยู่นู่นใช่ไหม
อยู่นู่นครับ
โอ้ยขอบคุณน้องน้ำตาลนะครับ
เหรอ
<laughs>
นี่ไงชั้นอันนี้ใส่ตู้กล้องเลย
อ๋อมันเป็น
มันยืน
เปิดแอร์ไหม
อันนี้คือห้องของพี่เหรอคะโอ้ดี
เป็นไงห้องหรูปะ
ปิดหน้าต่างหน่อย
ก็หนูก็อยู่ที่นี่แหละแต่ก่อน
น้องน้ำตาลก็มาตัดต่อที่นี่เลย
ไม่หนูอยู่ห้องหนู
ว่ามันก็ไป
ทำอะไรไม่ถูก
ใส่ตรงไป เออว่างไปตรงไหน
ป้าดแม่บ้าน
ได้บ้าง
กล่องอะไรนะ
นะ
เหลือแต่สื่อส่งในจานเอนี่แล้ว
ไม่กล่อง
ไม่เรียนส่ง
พี่ชอบใส่กางเกงอะไรแบบนี้แหละ
เออ
วันนี้ก็ใส่บ็อกเซอร์
น้ำตาลมากหลาย
ไม่ใช่ก็พี่
ใส่บ็อกเซอร์ออกไปข้างนอก ใช่
นะครับผม เพราะว่าห้องนี้ไม่ได้ใช้เนาะบอสก็ เพิ่น
อันนี้ไม่ใช่อันนี้
อนุเคราะห์เนาะ มอบห้องให้เนาะจะ
เพราะว่าห้องน้ำจะทุบแล้วค่ะห้องที่อยู่ตรงนั้น
ใช่ก็เลยมาอยู่หม่องนี้ก่อนเนาะหรือว่าจะโยกย้ายอะไรในอนาคต
กินอะไรดี
ให้พี่เขาให้ค่าจ้างหนูหนูเป็นคนทำ
สั่งเลยเดี๋ยว พี่เนื้อจ่ายให้
ขอบคุณนะพี่
เจ๊น้ำตาลก็ต้องจ่ายให้สิ
เจ๊น้ำตาล
ได้ห้องหรูมาก
ว่าเจ๊เลยเงินก็มี
ห้องรู้ครับ
โอ้โห
เห็นลงบ่ได้เลยล่ะ
โอ้ยมันมีลงแต่ว่าหมองชาร์จแบตห้องนี้
กล้องมันก็อุ้ยเอาไว้นี่พอดีเลยกล้อง
ที่ชาร์จแบตนะแม่
แมน
กล้อง GoPro อะไรแยกเลย
โต๊ะ เอาใส่เอาไว้โต๊ะข้างนอกนะที่ชาร์จแบตเพราะว่ามันเยอะมากเดี๋ยวมันจะรกนะห้องนะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไม่จัดไว้กันเลยก็ได้ วางอาจจะตรงนี้หรือว่าอะไรจะได้อยู่ในโซนของเราเพราะว่าข้างนอกอ่ะ มันจะมีนี่แหละเหมือนที่ว่าเข้าเจ้า
พรุ่งนี้ก็ไปซื้อสเปรย์ปรับอากาศมาเดี๋ยว
เพิ่นหลาย
ครับ
ห้องมาจาก
โอ้โห
ไม่เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาไปจัด
เอาไว้คร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวมาจัดเป็นสัดส่วนอีกทีนึง
เพราะว่าจะเดี๋ยวจะไปเอามาอยู่
เพราะว่า
มันเยอะมันเยอะอยู่นะ
เยอะมากตัวชาร์จแบตตัวนั้นขา
มันเยอะเลย ขาตั้งกล้อง
ขาด้วย กับในตู้นี้ใช่หมดเลยใช่ไหม
ไอ้ที่ชาร์จแท่นชาร์จ แล้วก็กล่อง
จะเอาผ้าออกดีกว่านะตู้นี้จะได้ใส่ได้ด้วย
ครับครับ
ผมว่าเอาผ้าออกมาให้หน่อย
ใช่
อันนี้
ได้แล้ว
พี่อันนี้สะอาดหรือยัง
ค่ะ
ครับ
พี่เนอะ
เออเอาเป็นเอา ตัวหนุ่มเหรอ ต้องถามบอสเบิ่งนะแมนถามเลยอันนี้เอาไปขึ้นได้บอสินะ
ถามบอสก่อนนะ
รูปนี้นี่เอาไปเครื่องนี้ก็ได้นะ
รูป
เฮ้ยอันนี้ไม่ต้องเอาออกก็ได้เพราะว่ามันของมันใหญ่มาก
จะได้
เกี่ยว
น้องน้ำตาล แม่บ้าน น้องน้ำตาลวันนี้มาช่วยพี่ๆเขาทำอะไรคะ
ที่จริงก็ไม่รู้ไงว่าเขาทำอะไรพี่วินเนอร์บอกเพราะว่าไม่รู้จริงๆนึกว่าเขาเข้ามาซ้อม เพราะไม่ได้ดูไงว่าแต่อ่านนิยายอยู่
มัน ยากมันยกแตกครับบอล
เพราะว่าของอะไร
อ๋อโอเคของมันหนัก
อ๋อโอเค
เพื่อจะใส่พวก สมาปี แผ่นชาร์จแผ่นอย่างนี้อย่างนี้สินะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวแท่นชาร์จ
เดี๋ยวมันเยอะเดี๋ยวค่อยเอาโต๊ะตรงนี้มา
โอเคก็วางมุมนี้ก็ได้
โอ้
น้ำตาลน้ำตาลเอกสารเด้อ
เอกสารเต็ม
บอสมาคุมงานเองเลยนะครับผม
เดี๋ยวค่อยจัดก็ได้เอา
ดูความสามารถ
ของมานี่ก่อนว่าเราใช้อะไรบ้าง
เออเอาของมาว่างก่อนซะก่อน
ไม่ตู้เล็ก
ใช่
ตู้เล็กมีอยู่แต่ว่าไว้มุมนี้แบบเป็นช่อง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 ไปเสียบได้
เดี๋ยวก็ผมเอาก่อน
โต๊ะนี้ได้สองอันเลยถูกไหม
นุ่งนิงกับมาซอยส่วนไม่เดินนี่เมกะพิกเจอร์
ตัวตอนนั้นมันเป็นแปลกๆอ่ะ
ฮะ แปลกๆยังไงอะ
แล้วคือมันจะแห้งแล้วมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม
เดี๋ยวเราต้องเอาอะไรมาเช็ดอีกทีหนึ่ง
น่ะเห็นปะทำยังไงดีอะ
ก็เช็ดฝุ่นออกก่อนไม่เป็นไรมันถามว่ามันบอกเป็นฝุ่นกับพ่อแล้ว
ต้องกลับพาไหม
อย่างพี่
ถ่ายอะไรกันเนี่ยสองคนเนี่ย
ถ่ายให้น้องน้ำตาล
ถ่ายทำความสะอาดค่ะดูสิ
เออ
ให้ลืมไงให้ลืม
โอเคแล้วนะพี่ว่า
เหรอไม่รู้ว่าโอเคหรือเปล่าในกล้องมันเห็น ไม่แต่ว่าก็หรือว่ามันยังไม่แห้งมันเลยแบบว่าดูยากเหรอ
ใช่
พี่หนิงคะนี่เช็ดหรือยังคะ
ปาดปาดปาด เขาคือได้แม่บ้านVIPแต่ว่า
ห้องนั้นอาบบ่อย
ไม่บ้านที่แบบว่าทำอะไรไม่เป็น
ค่อยไปซื้อสเปรย์พรุ่งนี้ค่อยเอามาซื้อสเปรย์
พี่ก็จะมาอยู่ห้องนี้เหรอ
ฉีดแล้วก็ตายหมดก็อยู่ในห้อง
แล้วพี่บิ๊กก็ฉีดห้องไม่ลงแบบนี้แหละแล้วก็ปล่อยมาอยู่คนเดียวนะ
อืม แล้วก็อับตาย
มันจะตาย
ก็ตายไปเลยสิ
เป็นน้ำหอม จะเสียงดังแล้วนะ
โอเคนะครับผม โอเคสวัสดีครับ
เออ
เออเออ
ไม่ปิดมัน
วันนี้มีอะไรเนี่ย
คือวันนี้เราถ่ายคลิปแต่ว่าเราลืมเปิดคลิปนะคะทุกคน
ฮะ
พูดไปแล้วคือเราลืมเปิดคลิปเพราะว่าถ่ายเลยอย่างเงี้ยก็ขอโทษด้วยนะคะตอนนี้ก็สวัสดีใหม่อีกรอบนะคะเราจะเอาไปไว้ข้างบนหน้า
ใช่คือวันนี้เรามีอะไรนะ
เรามาซ้อมแต่ว่าฝนตกค่ะก็เลยเก็บห้อง
ใช่แล้วก็ ทีมตัดต่อหรือว่าทีมถ่ายนะครับก็คือได้ห้องใหม่ก็คือตรงนี้นะครับ
ที่จริงเป็นห้องพี่บิ๊กพี่แพรวนะคะ
ใช่ บอสยกให้เราต้องขอบคุณบอสทั้งสองท่านมากนะครับผมได้ห้องแบบหรูหรามากเลยนะครับผม
ห้องที่แบบเป็นห้องของตัดต่อเหรอ
ใช่ ทีมตัดต่อ
ห้องของพี่เอพี่บุ๊คพี่กอฟอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวตรงนู้นอ่ะเขาจะทุบแล้วเนาะก็คือทยอยเรา
จะทุบทั้งสองที่เลยสองห้องเลยห้องแดนเซอร์เอ้ยห้องของแดนเซอร์ที่นอน
ใช่เราทยอยมานะครับผม โอ้ได้ห้องไหมบ่เพื่อน
โอเคค่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะกำลังจะกลับห้องกลับไปกินข้าวค่ะ
โอเค
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูด้วยแล้วก็พี่วินเนอร์ด้วยนะคะ
ครับบ๊ายบายขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย แล้วจะมา